ครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ผมจะมาเล่นป้องกันหอคอยนะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ กดติดตามมาด้วยล่ะ เดี๋ยวรับเทรดหน่อยแล้วกัน คนนี้เสนออะไรมาเอ่ย รอแป๊บนึงครับทุกคนเครื่องผมยังโหลดไม่เสร็จ เสนอ ไม่เอาครับทุกคน ผมไม่รับ ถามว่าถ้าเกิดทุกคนถามว่า ผมเล่นแต่ Toilet Tower Defense แล้วในนี้มีตัวได้ไง ผมเข้ามาเล่นเป็นบางครั้งครับ ซึ่งถามว่าตัวแดงกับทีวีมันม่วง แล้วก็ไอตัวเนี้ยถามว่าผมมีได้ไงเหรอครับ ก็ผมไปตั้งร้านค้ามาแล้วก็มีคนสนมาครับ มา ทุกคนครับ วันนี้เราจะมาสุ่มโชคกันนะครับ ซึ่งโชคที่ผมจะสุ่มเนี่ย มันจะเป็น ระดับ พูดไม่ถูกเหมือนกัน มา เดี๋ยวเอาอันนี้ไปด้วยครับ ที่สุ่มคูณ2มา ไป3อ๋อนี่ไง3 2 1ตุ้ม เราจะกดข้ามเลยนะครับทุกคนปั๊บ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ มานะครับทุกคนวันนี้ผมขอมาเสนอร้านเคนช็อปนะครับทุกคนมีบริการ unit สุดคุ้ม เช่น DJ ก็ยังมี เพชรยังมี เพราะฉะนั้น Titan Clockver ยังมีนะครับทุกคน Hyper อยู่ในราคาแค่188 บาทนะครับ แล้วก็แม็กบันนี่ใครอยากได้นะครับ ในราคา44 บาทเลยนะครับ 1,490 ครับ นี่ครับ Titan Drillman 3,450 นะครับทุกคน แล้วก็ขาดไปไม่ได้เลยครับจากไอ้เจ้า Sheep Clockman ครับทุกคน อยู่ในราคา649 บาทนะครับทุกคน แล้วก็นี่ครับ ให้อัปเกรดไททันนาฬิกาคิวพิดชาโร่ นี่ ขนาดตัวนี้นะครับกับตัวนี้นะครับ ขนาดตัวนี้ กับ ตัวนี้ก็ยังมีนะครับระดับกอลลี่แถมใครอยากได้เพชรในราคาถูกนะครับก็มีบริการนะครับทุกคน ก็จะเป็น ใน นี่ครับคน เพชรนะครับ ขายถูก นะครับทุกคน นี่ ขายในราคา 7 บาทถึง 1,900 ถ้าเกิดทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวผมพาไปดูครับ นี่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ ยังไงก็ขอฝากร้านเคนช็อปไว้ด้วยนะครับทุกคนของร้านเจ้าดังนะครับ ขายถูกด้วยครับทุกคนขอฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะครับ ผมลืมบอกทุกคนไปเลยนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาทำ challenge ตั้งร้านค้านะครับทุกคน ซึ่งก็คือตั้งแต่ร้านค้าอย่างเดียวครับ ลืมบอกเลยครับ ทีวีมันม่วงนะครับ ผมสุ่มแป๊บเดียวได้ buff snipe เลยครับทุกคน แต่ซึ่งมันดีมากเลยนะครับทุกคน โอ้โอ้โอ้แหลกแหลกแหลกที่ เอาแป๊บนึงนะครับทุกคน มาแล้วนะคะทุกคน ซึ่งผมก็จะไปตั้งร้านค้าแล้วล่ะ ถามว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะครับที่ผมกด เนี่ยไอ้ตัวนี้นะครับ ถามว่ามันดีไหม ก็ใช้ได้เลยนะครับทุกคน ดีแบบดีดี ก็คือมันยังไม่ทำ buff damage อะไรนะครับทุกคน แต่ที่แน่ๆดีมากเลยครับ ก็ร้านเคนช็อปที่ผมบอกไปนะครับ ก็ฝากด้วยครับ เข้ากันเลย มานะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะตั้งขาย unit นะครับ ซึ่งก็รวมตัวแดง2ตัวด้วยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ว้าว นี่นะครับทุกคนตัวที่ผมอยากได้ ถ้าเกิดทุกคนคิดว่ามันดีก็ฝากคอมเมนต์มาหน่อยนะคะซึ่ง